มีแต่กระดูกแล้วนี่
ฮะ ถ่านไฟ ดำนะถ่านไฟ
กระดูกหลัง เอา เก็บ เก็บ เก็บมา หาเก็บ มันมีแต่อยู่ทางเทิงแหละ ทางลุ่มมีแต่ฟืน เก็บ เก็บ
ฟืนกับฟืนใหญ่คักอีหลี
เก็บ เก็บ น่ะ มันบ่ถึง เออ นั่นน่ะ แม่ เก็บ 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 เก็บเด้อ มาเก็บเด้อ เก็บแล้ว พร้อมสิเบิดแล้ว
ยันเบิดบ่
เก็บ เก็บ นี่นะ เก็บ เก็บ ดีเก็บ
หลายคน หลายคนเก็บ
เด้อ เด้อ เด้อ
บ้านผมมันเอาไม้คีบเด้ ผ่าไม้ไผ่คีบ ทางบ้านผม บ่
มันบ่หักง่ายคือในนี้
โอ้
นี่บ่นี่ เขาผ่านะหัก
แม่นนี่ <laughs> ไม้มันละหักง่ายเนาะ
นี่นะ
เออ ผ่าคือจั่งปิ้งไม้ปิ้งปลาเนี่ย มันละคีบยากนะครับ ก็มาแกะออกเนี่ยหั่น
<laughs> นี่ทางนี้เอาก้านกล้วยนี่ นี่มันง่าย ผ่าเลย หัก เค้นเพิ่น เค้นเพิ่นนะ
อยู่กับของกับกาบกล้วยคือกันนั่นแหละ
แล้วอยู่บ้านเพิ่นผู้ใดเพิ่นเว้านะ เออ บางบ้านเขาก็เอากาบกล้วยคือกัน
กาบกล้วย
ไม้ไผ่เพิ่นน่ะ
แถวสกล แถวนครพนมก็เอานี่อยู่ เอากาบกล้วยอยู่
กาบกล้วย แถวขอนแก่นบ้านหมู่เขาน้อยอยู่
ทางโพนวิสัยเพิ่นเอาไม้ไผ่มาผ่าคือจั่งกี่ปิ้งปลาเนี่ย โอ้ย ละคีบยากว่าซั่น
ผู้นั้นเป็นผู้ผ่าไม้แน่เนาะ
<laughs>
แค่ขาวใส่นี่
ทางลุ่มมีแต่ถ่าน ถ่าน
ทางลุ่มมีแต่ไม้เด้
มีแต่ไม้อยู่ทางลุ่ม
มีแต่ในเทิงนี่ได๋
อยู่ทางเทิง
กระดูกนั่น เก็บเอาโลดนั่น แถวนั่นน่ะ ไผมาน่ะ
ขาอยู่ทางพุ้น
นี่เด้น่ะ นั่นแหละ
ทางลุ่มบ่มีหยัง
ทางลุ่มมีแต่ฟืนแหละ ทางลุ่มน่ะ เก็บไปมานำหลัง เก็บนำหลัง นั่นนั่นนั่น เก็บเอาทางนั้นมาน่ะ ไปไป แล้วแล้วก็แล้วดอก หมดแล้วก็
เป็นใหญ่
นั่นน่ะ เก็บมา เก็บ เก็บ นี่ไวไว ไว ทางนั้น เก็บโน่นนี่ เอาไว้ให้มันหมดมานี่ ตัวมันเห็นนั่น
ลูกหลานมา มา ลูกหลานมาเก็บอันนี้
มาเก็บ มาเก็บ น้อยว่าบ่ได้เก็บ เก็บมาโลด
คนป่าคนดง
เก็บ
จะไปทางใด
เว้ากันบ่ยากบ่นอน แจ้งมาเท่ากันเมื่อ
เพิ่นนี่เด็กกันมาเถียงกับลาวอีก เพิ่นบ่ฮู้ เพิ่นฮู้นะ ฮู้นะ เอากันที่ชั้นเลยมา
เก็บ เก็บ อย่าไปเคลียร์มัน เอาแล้วบ่เห็นซ้ำบัดนี้ หาเคลียร์แล้วบัดนี้
เคลียร์ถมแล้ว
ตัวขาวๆนั่นแหละ
เคลียร์มาก็ถ่านถมบ่เห็นแล้ว
แล้วเอากันนี่เลยยัง
หมุน
โทรศัพท์นั่น กดไวๆ ให้ดูกมาพี้ ว่าเพิ่นสิหัว กดให้ดูกมาพี้ กดในโทรศัพท์นั่น กดมา นั่น คันบ่หนีบเอาจ้างก็บ่มา นั่นแหละ ขาวๆ แม่น
มันมุ่นเด้อ
มุ่น
มันไหม้ก่อน มันมุ่นมาดูขาวนี่
ไฟแฮงเด้ คันไฟแฮงมุ่นละ
อันนี้ถ้ากระทบ
ไฟกล้า ไฟแฮงมุ่น
ไม้ขัดกับขาว
นี่ ไผหมอเสียงน่ะ บ่ ฮะ เสียงแอดนั่นแหละ ฮะ เอาแล้ว
หัวแท้แล้ว
โอ้
แอดท่าเฒ่าบ่
โอ้ ถือว่าตาดำอีก เฉพาะมันจะบ่จื่อ โอ้ย ปลดออกนี่แม่
หมวกนั่นนะ หมวกนั่น หมวกนั่น ออกเนี่ยหมวกนั่น
โอ้ย
เชื่องช่างหมวกนะ
เพิ่นบ่ได้ห่วงผู้ใด ได้ห่วงแต่เสียงผู้นั้น
เอาไป
โอ้ย ห่วงผู้เดียวหั้นได๋
คันบ่เห็นสามสี่มื้อนี่ถามหาแหละ มันไปไสน้อ
เอาใส่แว่นน่ะ ใส่ มันจะสิเห็นน่ะ ใส่แว่นนั่น ใส่แว่นเด้อ แล้วก็สิ
เก็บรถบ่นี่ สองสามมื้อบ่เห็นนี่ หอยถาม
แท้ว่าอีหยัง เก็บ เก็บ เก็บ
ป่วยนี่ ป่วยนี่ถามดู ไปไสวะ พ่อมึงไปไส น้องน้อยลูก
ไสสิไปใส่ คนเฮาบ่จักความเอาใส่
พากันค้นหาอันคำมาสั่น
น่ะ แนวนั้นก็มี
จูดใส่ห้าง จำมีห้าง
เออ ผู้เห็น
มันแดดหลาย หาม หามใส่ห่ม คน
นี่ หาเก็บสมมุติเท้านั่นก่อน
ก่อน
นั่น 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 ของนั่นเลย
ยังบ่
เตะ เตะ เตะ
เตะต่อ
ต่อ
เตะต่อ
คนกินยาหลายนะนี่นะ คู่คนนะ กินยาหลายเลย กระดูกดำ โชว์
ยาหลาย
โดย
<laughs>
จักหลายจักหน่อย ระดมมาจนตาย เรื่องยา
ใส่แบบนี้
เออ ระดมมาให้กินนะ จนตาย
มันยังบ่
จักหลายจักหน่อย จนจักว่าสิหมดเท่าใด ค่ายานั่น เออ อีหลีใด
ฮอดข้าว
ค่ายาน่ะมันบ่ได้น้อยเด้ ระดมเอามาน่ะ ได้ยินตอนนั้นเอามาใส่ บ่จักฮากไม้ บ่จักอิหยังเอามาใส่ บ่ จนตาย ว่าซั่นซะ จักหน่อยจักหลายยาน่ะ นับบ่ได้ เก็บ ยัง เดี๋ยวขาวนี่
ขา พ่อบ่มีบ่เงินน้อย
นั่นละ เก็บ
มีอยู่กระตักหนึ่งเพิ่นว่า
ยากลับบ่มื้อนี้
ยังบ่ทันกลับ
สิไปไสต่อ
ไป
ทางใต้
เมืองชลบุรี ไปเมืองชล ไปเมืองชล
เมืองชล
เมืองชล
เมืองชลบุรี มีแนวเบิ่งหลายได้
แม่น สิไปเบิ่งองค์มัง
โอ้
ไปเบิ่งองค์มังเมืองชล
เห็น
ถ้ำลิง
ถ้ำลิง
ลิง แล้วก็
ดงลิง
ป่า
องค์มังก็มี
ไปเบิ่งป่าฟ้าบ่
แล้วก็อันยังอันพระนารายณ์บ่ ฮะ
พระจันทร์ลาย
สิไปอันวัดที่เพิ่นสร้างพระธาตุแหม ยาทานเพิ่นสร้างพระธาตุอยู่บ้านอีหยังนะ มันก็จำชื่อบ้านบ่ได้ มันกำลังสร้างพระธาตุใหม่อยู่
ข้างล่าง
โอ้ จักคนเดียวบ่
เพิ่นสิบอกอยู่
อยู่บ้านละหาร อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น
เก็บได้นี่ ถ้าพอออกพอต้นซื่อๆ ได้นี่ ถ้าละเก็บเมี้ยนได้นี่นะ
เออ วังน้อย
ถ้าทุกเจ้าได้นี่
แวงน้อย
เอาบ่ได้ว่าแล้ว
แวงน้อย
อำเภอแวง
เดี๋ยวหน่อยนั่นแล้วไปแล้ว
เออ
แล้วมานุ่งผ้าแล้วเว้ย
เจ้านั่นก็
โอ้ย นายเด้ นายกันบอกเด้
อันอยู่นั่นก็เจ้าคณะอำเภอก็เนี่ยพ่อก็หลวงพ่อเกษม
อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น
วัดนั้นพระหลายองค์อยู่ได้ 10
โอ้ กระดูกบ่ได้พอหม้อติ พ่อแม่โบราณ เฒ่าแก่เพิ่นเว้า ตายไปกระดูกบ่ได้พอหม้อดอก <laughs> บ่พอหม้ออีหลี หม้อหนึ่งมันบ่น้อยเนาะ <laughs> คนโบราณเอาใส่หม้อนึ่งเด้ ฝังดิน
โย ใส่หม้อดินพุ่นเด้
ครับ ใส่หม้อดิน เอาผ้าขาวห่อฝังดิน กระดูกบ่ได้พอหม้อ
เอา ตักเข้าไป ไปล้างบัดนี้ ล้าง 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 เออ ถอกน้ำ
<laughs>
มันก็
มาเด้อ ลูกหลานไผบ่ น้ำ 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 น้ำหอม เอาหดละอัน มันเกี่ยง บ่ดีที่สุดเด้อ ยาโลคาอย่าไปนะ
ไปแล้วพญาโลคาเนี่ย ยังมีเข้าก็ได้
ขึ้นก็ไหวถูก
ล้าง ล้าง ล้างแม่จู
เนี่ยโลคาเขาไข่
มา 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 มา
จงไว้หมู่ล้างได้นี่นะ
มาล้าง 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 มาเลย เดี๋ยวแล้วนี่
น้ำหอมกล่องหน่อยเลยมีอยู่
เอา
สอยคือบ่ไหม้
บ่แม่นสอย
สอยบ่ไหม้เลย
เพิ่นบ่มีสอย อาจจะเป็นลวดบางอย่าง
แล้วบ่ เบิดคนแล้วบ่ มันเบิดล้างถ่ายบัด
ล้าง ล้าง
ยังหลายอยู่
ล้างสลันลงเด้อ
เอา เอา เอาน้ำ
มีบ่ มีบ่
ลงมา
ไป ไป มา น้ำอนิจจา ใส่ เอา
ลง ลง
มาแม่
เอาลง เอาลง
ใส่
จับ ให้จับ
เอาตั้งมา เนี่ยทาน
ค่อยๆ จับ จับขาแยกนี่
มา มา ตั้งมาตัว มา มา มา
<laughs>
มันบ่เจ็บ พับไปดีๆ พับ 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 พับ
นี่ นี่ มา นี่นะ วางนี่
อะไร
มีใกล้อีกเลย เอ้า บ่เห็นไผ จะว่าไปแนวว่าพิจารณาเอาแล้วไป
พิจารณา 12 บ่
เนี่ย เจ้ามาพี่จะทานมาทุกที่ เอา มนต์ มนต์ จะนอนเข้าไป มนต์ มนต์พี่
ได้อยู่ เว้าอยู่
ใช่เลย
ได้มา
กิริวัตร กิริวัตร เอา
เอา เอา ปง ปง
นี่ นี่